อันนี้ผม คืออาการมันก็คือมันติดติดดับดับนะครับ เราขยับนี่เราติดมันติดบางทีก็ดับ อันนี้ผมก็แก้ไขนะครับก็เปิดใช้ได้แต่ว่ามันหลีไม่ได้ครับ มันจะหลีไม่ได้เปิดได้อย่างเดียวครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูวงจรกันก่อนครับ อันนี้ผมลอกวงจรออกมาแล้ว อันนี้ก็คือแจ็คเสียบนะครับแจ็คจากสายเสียบ สาย DC ที่มาจากหม้อแปลงนะครับจะมาเข้า แจ็คตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีขาอยู่3ขา ข้างหลังก็เป็นไฟบวกนะครับ ข้างหน้าก็เป็นขั้วลบนะครับแล้วก็มาต่อเข้ากับขั้วลบ แล้วก็มาต่อเข้ากับ LED ครับ ต่อกับขั้วไฟหลอด LED ที่ส่องสว่างนะครับ และอีกขั้วหนึ่งเป็นขั้วไฟบวกนะครับจะมาต่อเข้าที่สวิตช์นะครับ สวิตช์แล้วก็จะมาต่อที่เข้าที่ขั้วบวกนะครับ จากสวิตช์ก็ไปหารค่า volume นะครับ หารค่า volume พ่วงกัน2ขาแล้วก็ออกไปหา R 100K ครับ 100K แล้วก็ไปหาขา emitter ขอโทษนะครับขา B ครับขา B ของพารามิเตอร์หรือขา base เนี่ย ก็จะมาออก ขา emitter แล้วก็มาครบวงจรที่ ขาไฟลบของไอ้ ไดโอดนะครับของ หลอดเปล่งแสงนะครับ และอีกทางหนึ่งก็จะมา หารสวิตช์แล้วก็จะมาหาร R 100 โอห์มครับแล้วก็มาเข้า ขา emitter แล้วก็มา ขา collector นะครับ ขา C นี่แหละแล้วก็มาหารออกขา E แล้วก็มาเข้าที่ ขา แอโนดนะครับ แอโนดของ ไดโอดเปล่งแสงครับนี่ก็คือ วงจรที่ผมลอกมาแล้ว ที่มันเสียกันติดติดดำคือ ตัวนี้มันหลวมนะครับตัวหมุน ปรับ ตัวนี้จะเป็น volume 5ขานะครับก็คือ2ขานี้จะเป็นสวิตช์นะครับแล้วก็อีก3ขาจะเป็น ขาของ volume สำหรับ ต่อผ่านให้ปรับค่าได้นะครับสำหรับไปเร่งลดแสง และไปเพิ่ม ไปอัดให้กับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับทรานซิสเตอร์นี่ผมเขียนไว้ S8050 นะครับ อันนี้ผมวงจรนี่ผมแกะมาดูแล้วครับ รื้อออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็คือหาน ที่ชาร์จได้นะครับ หานชาร์จได้ 3.7 โวลต์นะครับ ชาร์จได้มีขายตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ ก้อนละ 40 หรือ 70 80 แล้วแต่ของดีของไม่ดีครับ อันนี้วงจรนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันมี volume อยู่ตัวหนึ่งก็คือ volume นี่ผม ให้ดูวงจรเมื่อกี้ อันนี้ก็คือนี่ครับ จะมี5ขา 3ขานี่ก็คือเป็น ตัวเร่งครับ แล้วอีก2นี่ก็คือเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็มี ทรานซิสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี R แล้วก็อันนี้ก็เป็นซ็อกเก็ตสำหรับเสียบไฟเข้านะครับ นี่ก็มี R ตัวนี้รู้สึกจะเป็น R 100 โอห์มหรืออะไรนี่แหละครับ จะมี R อยู่2ตัวครับ ตัวนี้ R 100K แล้วก็อันนี้ R 100 โอห์ม ถ้าจำไม่ผิดต้องดูให้ชัดนะครับ อาการเสียของมันคือมันติดติดดับดับนะครับ แล้วเราปิดมันก็บางทีก็ เปิดแล้วบางทีก็ไม่ติดนะครับ ต้องขยับ ยับไปยับมา แต่อันนี้ผม บัดกรีนะครับ ขา C ขา E เข้าหากันนะครับ ก็คือต่อตรงครับ คือต่อตรงตัวนี้ครับ คือต่อตรงขา C ขา E เข้าหากันครับ โดยไม่มีผลจากการเร่ง จากการปรับแล้วก็พอ เปิดปุ๊บมันก็จะสว่างเลยครับ นี่ครับ เปิดปุ๊บมันก็จะสว่างเลยครับ แต่ถ้าเราไม่แก้อย่างนี้ก็มันจะหลวม นี่ ความจริงก็รื้อออกมาดัดแปลงได้ครับ กดขามันให้ แข็งๆหน่อย แต่ผม เกียจทำนะครับ ทำยากเลย แก้ปัญหาด้วยการเชื่อม ขา E กับขา C ใส่กันแล้วก็ เปิดใช้งานได้นะครับ มันนี้โยกยังไงก็ไม่หลุดแล้วครับ มันไม่เสียอยู่ที่สวิตช์ มันเสียอยู่ที่ ตัว volume นะครับ คือ ตัว volume ตัว เร่งตัวนี้ครับ ตัวนี้ ที่มันทำให้ปรับให้แสง เพิ่มหรือแสงลดนะครับ มันหลวมนะครับ ผมก็เลยแก้ อาการเสียทั่วไปก็บางทีก็สายขาดนะครับ สายขาดสายหลุดบางทีก็สายหลุดจาก บางทีก็ติดติดดับดับ บางทีก็ตรงนี้หลุดนะครับ ผมเคยนี่ผมก็บัดกรีไปหลายครั้งแล้วมัน หลุดออกมา มัน เกิดจากที่เราทำตกหรือว่าเราใช้งาน นานนะครับเป็นสนิมเป็นอะไรก็หลุดออกมา แล้วก็ขูด แล้วก็ตัดสายไฟขูดให้สะอาดแล้วก็บัดกรีเข้าไปใหม่ครับ ตัวนี้ผมก็ใช้มานานแล้วครับ เป็น 3-4 ปีแล้วครับ ยังไม่ มันถึงจะมาเป็น การเสียก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าสวิตช์เสีย ถ้าเราจะเอาให้เร่งแสงเหมือนเดิมมันก็ ไปซื้อสวิตช์ตัวนี้มาใส่นะครับ ตอนนี้มันเป็น volume แบบมีสวิตช์ในตัว ที่ Lazada หรือว่า Shopee ก็สั่งมาตัวละ20 บาท แต่มันจะมีค่าส่งด้วยนะครับ หรือไม่เราซื้อตามร้านก็ได้ ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ไม่รู้มีขายบ้าง แต่มันจะ แพงหน่อยครับ ตัวละ40-50ผมก็เอาอย่างนี้ครับ ดัดแปลงเอาเลยครับ ไม่ต้อง เปลืองตังค์ เพราะมันใช้ได้ครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ขยับไงก็ไม่หลุดไม่หลวมไม่แสงไม่ดับครับ เมื่อก่อนเปิดแล้วก็ไม่ติดนะครับพอเข้ามือขยับนี่ก็ติดมั่งเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ติดนะครับ ก็ลองไปทำแบบซ่อมกันดูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ